สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับผมอยู่กับรถ BYD ATTO 3 นะครับเป็นรถที่มีกระแสมาแรงมากที่สุดนะตอนนี้นะครับมาติดตั้งในส่วนของชุดลำโพงตรงรุ่น Top Palette ติดตั้งเข้าช่องเดิมของตัวรถได้เลยทุกอย่างเข้าช่องเดิมทั้งหมดนะครับปรับจูนผ่านระบบเสียงเนี่ยคือ DSP เป็น Subbox Mercury นะครับที่เป็นระบบ DSP สามารถบลูทูธเพลงเข้าไปฟังยิงตรงโดยไม่ผ่านวิทยุตัวรถก็ได้ สามารถปรับจูนผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือก็ได้ นอกเหนือนั้นคันนี้เป็นปลั๊กสำเร็จเสียบปลั๊กทั้งหมด เรียกได้ว่าอัปเกรดทั้งทีไม่กระทบกับตัวรถอย่างแน่นอน การติดตั้งเป็นแบบไหน เราไปชมกันดีกว่าครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับรถ BYD คันนี้นะครับลำโพงเข้าช่องเดิมนะครับติดตั้งเข้าตัวรถเป็นปลั๊กสำเร็จเสียบทั้งหมดนอกจากนั้นยังปรับจูนผ่าน SubBox Mercury DSP ที่อยู่ทางด้านหลังของตัวรถเรียกได้ว่าติดตั้งเข้าช่องเดิมสวยงามลงตัวทุกอย่างเก็บเรียบร้อย ระบบสายเสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับอัปเกรดคุณภาพเสียงดีแน่นอนเสียงดีขนาดไหน เราไปฟังกันดีกว่าครับ
แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอคอยกอดก็อบอุ่นไปทั้งหัวใจ จึงไม่จำเป็นต้องมีราชรถที่ luxury ขอแค่เธอที่นี้แค่มาซบมานั่งตรงนี้เคียงข้างกัน ก็พอ
เป็นไงครับคุณผู้ชมนะครับบอกได้เลยว่าเสียงดีขึ้นจากของเดิมรถอย่างเห็นได้ชัดนะครับการติดตั้งเข้าช่องเดิมของรถลงตัวอย่างมากมายเลยนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กอย่างเดียว เรียกได้ว่าตรงรุ่นจริงๆสำหรับรถ BYD คันนี้สำหรับคนที่ใช้รถ BYD และอยากอัปเกรดระบบเสียงให้มันดีขึ้น อยากให้ประกายแหลมดี อยากให้มี mid bass ดีๆเบสตึบๆในรถ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ Mirage Audio นะครับศรีนครินทร์เบอร์โทรครับ 023834555 หรือว่า add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ พิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio นะครับ ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้วกับรถ BYD ATTO 3 คันนี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ